วันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2024 ในบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้ เราเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ เรากำลังเดินทางเหมือนกับชาวอิสราเอลที่เดินทางอยู่ในทะเลทราย หรือว่าเรากำลังอยู่ในที่เปลี่ยวทะเลทรายดุจดังพระเยซูคริสต์เข้าสู่แดนการประจนเพื่อจะก้าวไปสู่เป้าหมายของเราในชีวิตนั่นก็คือเทศกาลมหาพจน์ สู่ปัสกาที่เรากำลังรอข้างหน้า เราเหลือเพียงอีก 36 วันนะครับ เราก็จะสมโภชปัสกา นั่นก็คือชัยชนะที่ทุกคนรอคอยซึ่งเป็นสัญลักษณ์เป็นเป้าหมายของชีวิตของเราที่เราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาก็เพื่อสิ่งนี้แหละ เพื่อที่จะกลับเข้าไปสู่สิริรุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่ง กับพระเจ้าผู้ทรงมาไถ่เราผู้มายอมรับไถ่บาปของเราเป็นพระเมสสิยา และพระองค์ได้รับบาปของเราไปทั้งหมดแล้ว แต่ขณะเดียวกันเราต้องมีส่วนร่วมในการไถ่บาปกับพระองค์กับมนุษยชาตินะครับ ฉะนั้นวันนี้เป็นแนวปฏิบัติที่บทอ่านที่1เราได้ฟังจากหนังสือเลวีนิติ นั่นคือกฎหมายหนังสือกฎหมายที่พระเจ้าตรัสกับประชากรของพระองค์ ก็คือหมายถึงรวมถึงพระองค์ได้บอกพวกเราแนวทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมทีเดียว เพราะพระองค์ได้เรียกและได้เลือกพวกเราให้เป็นประชากรศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าสร้างเรามานั้นเราเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าเรานั้นเป็นภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้างเรามาพระองค์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระองค์เน้นย้ำตลอดเวลาเราเองที่เป็นบุตรของพระเจ้า เป็นประชากรที่พระองค์เลือกสรร พระองค์จึงเน้นย้ำว่าเราเองต้องเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นวันนี้พระองค์จึงตรัสบอกกับโมเสสและให้บอกกับพวกเราที่เป็นประชากรของพระองค์ว่าเรานั้นเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระเจ้าของเรานั้นเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่จะต้องปฏิบัติของผู้ศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็คือเราจะต้องไม่เป็นผู้ลักขโมย ไม่เป็นผู้ฉ้อโกง ไม่เป็นผู้ที่พูดเท็จต่อกันใส่ร้ายซึ่งกันและกัน เราจะต้องไม่สาบานเท็จโดยใช้ในนามของพระเจ้านะครับ เพราะว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ เราจะต้องไม่เอารัดเอาเปรียบเพื่อนบ้าน หรือเรา ไม่สามารถที่จะไป ปล้นสะดมว่างั้นเถอะแต่เราไม่ได้ทำถึงขั้นนั้น แต่ว่าการปล้นสะดมเพื่อนบ้านหมายถึงว่าเราอาจจะไป เอารัดเอาเปรียบเขาขาดความยุติธรรมต่อเขา เราจะต้องไม่ ยึดค่าจ้างของลูกจ้างไว้จนถึงวันรุ่งขึ้นซึ่งอันนี้ก็หมายถึงว่าบางคนนั้นก็มีแนวโน้มความเห็นแก่ตัวสูง ไม่ได้ทำตัวเองให้อยู่ในความยุติธรรม เราจะต้องไม่สาปแช่ง คนหูหนวก และเราจะต้องไม่วางสิ่งของกีด เส้นขวางทางเดินของคนตาบอดอันนี้ในชีวิตมนุษย์เราบางทีเราก็ชอบสมน้ำหน้าคนอื่นโดยเฉพาะคนที่ในสังคมของเราเรายังมีคนพิการมากมายทีเดียวนะครับบางทีเราก็เห็นอย่างเป็นรูปธรรมคนที่ตาบอดก็ถูกกลั่นแกล้ง ให้เดินทางในทางที่ผิดคนที่หูหนวกบางทีเราก็ไปพูดอะไร สาปแช่งเขาโดยที่เขาไม่ได้ยินอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดทั้งสิ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเราต้องคิดตลอดเวลาพระเจ้ามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะต้องไม่ตัดสินใครโดยความอยุติธรรมในโลกของเราปัจจุบันนั้นเรามักใช้ปากในการ ติฉินนินทาว่าร้ายคนอื่นอิจฉาริษยาและเราก็ ตัดสินความเขาโดยที่ไม่มีเหตุมีผล และนี่แหละเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับเป็นการที่ทำเทศกาลมหาพรตเข้าเทศกาลมหาพรตเราต้อง คิดตลอดเวลาว่าเราทำผิดพลาดเรื่องนี้หรือเปล่าเราเป็นคนมีใจลำเอียงหรือไม่ เรา ในสังคมเรามีทั้งคนยากจนมีทั้งคนที่มีอำนาจ แต่ขณะเดียวกันหลายครั้งเรามองอย่างไรท่าทีของเรามองคนยากจนอย่างไรมองคนผู้มีอำนาจอย่างไร และสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ใจเราเขว ทำให้เรานั้นหลงผิดไปเราอาจจะวิพากษ์วิจารณ์อาจจะตัดสินผู้อื่นโดยเบาความอาจจะรู้ตัวและไม่รู้ตัวนะครับและ ในสังคมที่เราใช้ชีวิตอยู่จริงๆนั้นก็ไม่ใช่ทุกคนที่เราจะชอบ อาจจะมีคนที่ทำอะไรไม่ถูกใจเรา เราเองก็หรือว่าคนที่มาทำให้เราเจ็บแค้นน้ำใจนั้น เราก็มักจะหาทางหาโอกาสที่จะแก้แค้นนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ต้องห้ามทั้งหมด และ เราเป็นคนที่มีอคติหรือเปล่าเป็นคนที่ เรียกว่าอาฆาตคนเพื่อนบ้านพี่น้องของเราหรือเปล่าเราอย่าลืมนะครับว่าแม้ในพระธรรมเดิมนั้น กฎหมายของเลวีนิติ ได้บอกว่าพระเจ้าได้บอกเราเราต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเราเองฉะนั้นในโอกาสเทศกาลมหาพรตนี้ มีข้อรำพึงที่เป็นรูปธรรมอย่างมากมายทีเดียวในชีวิตนะครับและวันนี้ในพระวรสารก็เช่นเดียวกันเหมือนกับเป็นข้อสอบที่พระเจ้าบอกเราแล้วว่าเราจะก้าวไปสู่ชีวิตนิรันดรอย่างไรเป็นฉากที่พระเยซูคริสต์อธิบายถึงการตัดสินครั้งสุดท้ายเมื่อเราจบชีวิตลงไปแล้ว อันนี้เราเหมือนกับเรารู้แล้วว่าพระองค์ได้บอกแล้วว่า เราจะไปอยู่กลุ่มไหนพระองค์เปรียบเทียบนะครับว่าในที่สุดในบั้นปลายแล้วพระองค์ก็จะแยกแกะออกจากแยกแพะหมายถึงพวกฝูงแกะนั้นเป็นพวกที่ทำกิจการที่ดีทำเมตตากิจจะไปอยู่ทางด้านขวาส่วนแพะนั้นเป็นพวกที่ละเลยในการทำเมตตากิจก็ไปอยู่ด้านซ้ายและนี่เป็นวันพิพากษาเมื่อเราจบชีวิตหมด จบชีวิตในโลกนี้แล้วพระองค์จะตัดสินเราเรารู้หนทางของเราแล้วว่า เราจะไปสวรรค์หรือจะไปอีกที่หนึ่งที่หลายคนไม่ปรารถนาจะไปนั่นก็คือไปรับทุกข์ทรมานในขุมไฟนรกนั่นเองข้อสอบที่พระองค์ได้บอกเราในวันนี้นะครับเรากำลังอยู่ในบรรยากาศของ นักเรียนที่สอบปลายภาคสุดท้ายก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องเทียบสมมุติตัวเราเองว่าตอนนี้เราอยู่ในบั้นปลายสุดท้ายปลายชีวิตแล้วเราทำข้อสอบนั้นอย่างไรสิ่งที่เป็นข้อสอบก็คือ พระองค์ได้บอกว่า เมื่อพระองค์หิวเราได้ให้พระองค์กินหรือเปล่าเมื่อพระองค์กระหายเราได้ให้พระองค์ดื่มหรือไม่ เราเมื่อเห็นพระองค์เป็นคนแปลกหน้าเราได้ต้อนรับพระองค์หรือไม่เมื่อเราเห็นพระองค์ไม่มีเสื้อผ้าใส่กำลังลำบากเราได้ให้เสื้อผ้าแก่พระองค์หรือไม่ เราได้ช่วยพระองค์เมื่อพระองค์เจ็บป่วยหรือเปล่าเราเคยไปเยี่ยมหรือเปล่า เราเคยไปเยี่ยมพระองค์เมื่อติดคุกหรือเปล่า นั่นแหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ถามเราเป็นภาคปฏิบัติในการกระทำเมตตากิจต่อเพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะในช่วงมหาพรตนี้พระองค์ได้เน้นแล้วก็จะมีคนถามในที่สุดแล้วเราเห็นพระองค์เมื่อไหร่ พระองค์ได้ให้คำตอบเราแล้วนะครับคำตอบก็คือเมื่อเราเห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่ต่ำต้อย ของเราที่เรามองเห็นคนหนึ่งก็เท่ากับเราทำสิ่งนั้นต่อพระองค์เองฉะนั้นความรักต่อพระเจ้านั้นจะเป็นรูปธรรมได้ก็ต่อเมื่อเราแสดงความชัดเจนต่อความรักของเราต่อเพื่อนมนุษย์บางทีเราอยู่ร่วมกันในสังคมไม่มีมนุษย์คนไหนที่สมบูรณ์แบบที่สุดเราทุกคนต่างเป็นคนบาปเราทุกคนต่างเป็นคนอ่อนแอเราทุกคนต่างมี ข้อที่จะต้องถูกตำหนิแต่เรามองคนอื่นมองเพื่อนมนุษย์อย่างไร วิธีการของเรานั้นก็คือวันนี้เราต้องตั้งใจว่าเราจะมองเพื่อนมนุษย์นั้นเป็นใบหน้าของพระองค์เองนะครับดุจเดียวกับที่ครั้งหนึ่งเราได้ยินประวัติของนักบุญคามิโลนะครับคณะนักบุญคามิโลนั้นตอนที่เป็นวัยหนุ่มนั้น ท่านเป็นคนที่เรียกว่าเกเรเป็นคนที่เสเพลเป็นคนที่ เล่นการพนันจนวันหนึ่งท่านตกอับท่านจึงไปรับใช้ ทำงานพิเศษที่โรงพยาบาลในที่สุดแล้วท่านก็เปลี่ยนจากชีวิตจากความชั่วร้ายของชีวิตท่าน กลายเป็นคนศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเราโดยพื้นฐานธรรมชาติแล้วเรามนุษย์ทุกคนนั้นเราก็เป็นคนศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นนักบุญออกัสตินจึงพูดเหมือนกันว่า ผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือนักบุญคืออะไรนักบุญก็คือคนที่มีอดีตเป็นคนบาป ส่วนเรานั้นเองเป็นคนบาปที่มีอนาคต สำหรับการเข้าไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์นะครับนักบุญคามิโลในที่สุดแล้วเวลาไปรับใช้อยู่ที่โรงพยาบาล ท่านก็เห็นใบหน้าของคนเจ็บคนไข้คนป่วยคนจนทุกคนเป็นใบหน้าของพระเยซูคริสต์และนี่แหละก็เป็นแนวทางที่เราจะต้องปฏิบัติในมหาพรตนี้วันนี้ขอให้เรามีความตั้งใจไม่ว่าเราจะพบใคร เราต้องคิดเสมอว่า ถ้าเป็นพระเยซูอยู่กับเราในวันนี้ถ้าใบหน้านั้นเป็นใบหน้าของพระเยซูคริสต์เราจะต้องทำอะไร เราจะไปตัดสินเขาไหม เราจะรักเขาไหวไหม ถ้าเขาตกทุกข์ได้ยากถ้าเขามาขอความช่วยเหลือหรือแม้แต่เขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือแต่เรามองเห็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตเขาเราจะคิดว่าเขาเป็นพระเยซูหรือไม่อย่างไรนะครับดุจดังกับที่ คุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงเวลาท่านอยู่ในเรือนจำเวลาท่านถูกกล่าวหาถูกปรักปรำในชีวิตท่านก็บอกว่าท่านพร้อมที่จะเลียนแบบพระเยซูคริสต์พระอาจารย์ของเรานั่นก็คือพร้อมที่จะอภัยให้กับคนอื่นพร้อมที่จะยกโทษให้กับคนอื่นนะครับฉะนั้นวันนี้เราก็เหมือนกันเราอยู่ในสภาพที่ เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันถ้าเราเองเรามองภาพว่าถ้าเราถูกคนอื่นปรักปรำถูกตัดสินนินทาว่าร้ายเราเองจะคิดอย่างไรขณะเดียวกันถ้าเราไม่ต้องการให้คนอื่นทำอย่างไรกับเราเราก็ต้องอย่าทำอย่างนั้นกับคนอื่นหรือถ้าเราอยากจะให้คนอื่นทำดีกับเราเราก็ต้องรู้จักทำความดีกับผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นวันนี้จึงเป็นภาคปฏิบัติที่มองเห็นได้วันนี้แนวทางจากหนังสือเนวินิติแนวทางจากพระวรสารแมทธิวบทที่25ซึ่งเป็นสิ่งที่ เรียกว่ามาตรการเป็นบรรทัดฐานที่พระเยซูคริสต์ได้บอกเราแล้วว่าก่อนที่จะตัดสินพิพากษาครั้งสุดท้ายนั้นเราต้องประพฤติตนอย่างไรชีวิตเราถึงไปสู่ความรอดบางทีเราก็อ่อนแอในแต่ละวัน เราลืมที่จะทำความดีเพราะว่าคล้ายๆกับว่าเราถูกปีศาจมันมาล่อลวงเราไม่ให้เราอ่อนแอไม่ให้เราทำความดีแต่ทว่า อย่าลืมว่าในแต่ละวันเราก็มีพระจิตเจ้าตั้งแต่เช้าถึงเย็น 24 ชั่วโมงพระจิตเจ้าอยู่กับเราและพระเจ้าก็ได้ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาอยู่ใกล้ชิดเราคอยกระซิบที่ข้างหูเราเราจะทำเป็นไม่ได้ยินไม่ได้นะครับฉะนั้นวันนี้เราจึงต้องตั้งจิตดีๆตั้งสติดีๆขอให้เราได้ยินเสียงของพระเจ้าได้ยินเสียงพระวจนะของพระองค์นะครับ ในวันนี้เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เราจึงต้องเริ่มต้นขอพลังจากพระเจ้าให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เราจะทำตัวของเราให้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ทำตัวของเราให้ เหมาะสมกับเป็นลูกพระเจ้าเป็นประชากรของพระองค์ที่กำลังเดินทางในทะเลทรายในที่เปลี่ยวร่วมกับพระองค์แม้เราจะถูกประจนสักเท่าไหร่เราก็จะมีกำลังเพราะพระเจ้าจะส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาบรรเทาเราเพียงแต่ว่าเราจะต้อง ตั้งสติให้ดีว่าพระเจ้ามองเห็นเราพระเจ้าอยู่ใกล้ชิดเราพระเจ้าเห็นกิจการเราทุกอย่างฉะนั้นอย่าให้ซาตานหรือปีศาจมันชนะเราได้นะครับเราจะต้องมีจิตมั่นคงเราจะต้องสวดภาวนาเราจะต้อง รู้จักทำพลีกรรมรู้จักเสียสละสิ่งเล็กๆน้อยๆ และเราจะต้อง ทำเมตตากิจอย่างเป็นรูปธรรมนะครับดังที่พระวาจาของพระเจ้าได้แนะนำเราในวันนี้นะครับเราอย่าพลาดโอกาสนะครับเราเหลืออีกแค่36วันเราก็จะได้สมโภชปัสกาและเราจะสมโภชปัสกาอย่างมีความหมายถ้าหากเราได้ทำการบ้านอย่างดีในชีวิตเราจะมีพลังอย่างมากทีเดียวในการเจริญชีวิตแต่ละวันวันนี้มีผู้ขอคำภาวนามามากมายทีเดียวนะครับอย่าง เช่นเคยนะครับแต่วันนี้ก็มีหลายคนทุกข์ร้อนเนื่องจากอาการเจ็บป่วยพ่อก็จะไม่ลืมใครเลยที่ขอคำภาวนามานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะคิดถึงคุณมุกดาวันประกอบไวยทยกิจนะครับสำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น พระเจ้าจะเป็นผู้รักษาเราพระเจ้าจะดูแลเราและพระเจ้าจะเมตตาเราขอให้มั่นใจในพระเมตตาของพระองค์นะครับและพ่อก็ยังคิดถึง คุณหลินที่ขอคำภาวนามา และพ่อยังคิดถึงคนเจ็บคนป่วยทุกคนนะครับ ที่อยู่ที่โรงพยาบาลและอยู่ที่บ้าน โดยเฉพาะอยากจะคิดถึงคนอาวุโส คนชรานะครับ ขอให้มีกำลังใจที่จะเจริญชีวิตในพระเมตตาของพระเจ้าโดยเฉพาะในช่วงมหาพรตนี้ และภาวนาสำหรับผู้ดูแลคนเจ็บป่วยทุกคน เพื่อที่จะได้มีพลังในชีวิต และคิดว่าเป็นมหาพรตที่มีความหมายอีกปีหนึ่ง ที่เราต้องเสียสละตัวเองอย่างมากมายทีเดียว พ่อทำมิสซาสุขสำราญอุทิศแด่ ขอโทษครับทำมิสซาสุขสำราญเพื่อครอบครัวของเต็กกล้า ธันวรินทร์นะครับ ธนานิรันดร์กุล และภาวนาสำหรับดวงวิญญาณของแมทธิววาริน และโยเซฟีนาสมหมายกิจเจ้านะครับ และยัง คิดถึงในมิสซาคิดถึงวิญญาณในไฟชำระ คิดถึงดวงวิญญาณของเปโตรสุวรรณกิจเจริญนะครับ ที่จากไป 12 ปีที่ลูกหลานได้ขอคำภาวนามา และนอกนั้นก็ยังคิดถึงดวงวิญญาณของอากงหลุยศักดิ์ชัยสำเร็จ และอาม่า มาริอาคาเกียวแซเฮงนะครับ และนอกนั้น ทุกคำภาวนาที่พี่น้องขอมาพ่อคิดถึงทุกคนนะครับ ผ่านทางคำเสนอวิงวอนของบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงณพระแท่นบูชาแห่งนี้ พ่อคิดถึงตามเจตนารมณ์ที่พี่น้องต้องการทุกคนนะครับ และนอกนั้นภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ ก็คือวันที่ 19 กุมภาพันธ์ และผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ทุกคน วันนี้ที่โรงเรียนนักบุญเปโตรก็จะมีการ ล่ำลานักเรียนที่จบม.6 ก็ภาวนาสำหรับนักเรียนเหล่านี้ด้วยเพื่ออนาคตอันดีงามของพวกเขา และเพื่อชีวิตของพวกเขาจะได้เป็น ประชากรของพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ จะได้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพในสังคม และนอกนั้นเจตนารมณ์อื่นๆ ที่พี่น้องต้องการทุกคนนะครับ โดยเฉพาะภาวนาสำหรับผู้ที่กำลังสับสนในชีวิตกำลังเผชิญความยุ่งยากลำบากต่างๆในชีวิต ขอให้เทศกาลมหาพรตนั้นเป็นเทศกาลที่มีความหมายต่อชีวิตทุกคนนะครับ ขอพระเจ้าประทานพร อาเมน